อ๋อ เขาหย่ากับผัวแล้ว
โอ้ย
ยังได้ผัวอีกไหม
ดีด จู่ๆมาสูงเลย โอ้ โอ้ปลา โอ้ ไปข้างล่างเลย เอ้ย ดีดสูงขึ้นสูงอีกแล้ว เกมก็แหลก โอ้
<coughs>
ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลากะเทย
อย่าเพิ่งดีด <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย ขึ้นมาอีกแล้ว
กูเอา Deluxe มาแล้ว กูเอาเบ็ด Deluxe มาแล้ว เจอปลากะเทยเนี่ย
เฮ้ย ปลาปลาไปนี่
เหี้ย <chuckles> มึงขำเหี้ย
ปลากระเทย
ปลากะเทย มึงขำเพราะว่าปลากะเทยเนี่ยนะ เหี้ย
แม่งปลาหนีเลย
ขำปลากะเทยใช่ไหม ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว